แม่ดวงใจ จันทนะ อยู่บ้านอุ่มยาง ตำบลจันลาน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ มันเจ็บหม่องนี่ หม่องกระดูก อันหว่างขากกเฮานี่นะ เจ็บทรมานอีหลี ข้อยทรมานอีหลี ข้อยความเจ็บของข้อยนี่ มันจ่อง มันจ่อง เวลาเฮานอนลงนี่ เวลาสิลุกขึ้นนี่ทรมาน ข้อยทรมานอีหลี มันเป็นมาช่วงเดือนตุลาปีที่แล้ว ข้อยไปหามทรายกับพ่อใหญ่ ข้อยหามทรายเฮ็ดคอกหมู มันละป๊าบเข้านี่ บ่เซาฮอดขวบ เดือนตุลามั่งหั้นนั่น บาดก็บ่ทันฮอดขวบคัก โอ้ ขวบปีหนึ่งเนาะ มากินเกศเพชรนี่ ข้อยกินไปเบิดประมาณ 7 เม็ด มันคือทรมานแท้หือ มันเจ็บ เจ็บ เจ็บแฮงอีหลี ไอนี่ก็ตวด จามนี่ก็ตวด มันเจ็บหลาย เจ็บตึงเจ็บเข่งแท้ใด แต่ก่อน แต่เริ่มแรกมันทรมานแท้ใด ความเจ็บ ว้าย ข้อยลุกไปเยี่ยว จนข้อยเยี่ยวหาดเตียงนอนข้อยนั่น ข้อยลุกซั่วสิลุกได้ มันไปยาก จนหาดเยี่ยวหาดบ่อนอยู่บ่อนนอนพุ้นใด มันซั่วมันสิตึง ซั่วมันสิลุกได้น่ะนะ ซั่วมันสิมุ่ยเส้นเฮาน่ะ ข้อยทรมานอีหลี ข้อยความเจ็บของข้อยนะ มาบาดนี้มาได้เกศเพชรมากินนี่ เว้าให้ลาวฟังนี่ เว้าให้พ่อใหญ่ฟัง ข้อยกินถืกแล้ว บาดพ่อใหญ่ว่า ถืกก็เอามากิน ลาวว่า ข้อยสิหาเองดอกเงิน ลาวว่า ซื้อให้กิน ลาวจนว่า ข้อยเอาบูชาเด้อ ข้อยเอาขึ้นหิ้งบูชาเท่ากันเด้ ข้อยแต่งขันห้า ตั้งใส่ขันขึ้นหิ้งพระ ก็แต่งขันห้าขึ้นบูชาเท่ากันนา ข้อยก็ตั้งนะโมแล้ว บาดข้อยก็นุบหาบุญคุณข้อย บุญศีลกินทาน ข้อยทานหยังเฮ็ดหยังไว้น่ะนา ให้ผู้ข้าได้กินลงไปเลย ปัดไปโรคภัยให้ผู้ข้าส่วง ข้อยว่า ต้องเฮ็ดจั่งซี้เบิ่งก่อนนะ ว่าซั่น ว่า ก็เลยเฮ็ดเบิ่ง ก็คือความตั้งอกตั้งใจอยู่ได้ ขึ้นหิ้งพระข้อยนั่นแหล้ว <laughs> ให้เบิ่งหิ้งพระข้อยที่อยู่ในหั้น ก็ตั้งขึ้นหิ้งเลยนั่นแหล้ว ว่ามันเฮ็ดคักอยู่นั่นแหล้ว เอาขึ้นหิ้งได้ 3 คืนนะ ได้ 3 คืนข้อยจั่งเอาลงมากิน อยากให้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ อยากให้เพิ่นดีคักๆ นะ อันลูกนั่นมันคือจ่มเจ็บมดลูกแท้น่ะนะ เจ็บมดลูก เจ็บแอวนี่ เลยให้ลูกกินลองเบิ่ง ลูกนั้นว่า อีแม่ มันได้กินไปแล้ว มันได้กินจักเม็ดล่ะ ข้อยก็ลืมเนาะ มันก็โดนเติบแล้ว อีแม่เพิ่นว่า อันคือลูก คือเด็กน้อยอยู่ในท้องนี่ มันว่า มันตีงอะนะ มดลูกมันตีงนั่น มันว่า มันเป็นจั่งใดล่ะ ว่าซั่น แม่ว่า มันดีเด้แม่ ดี ดี มันเบา มันว่า ให้ลาวกินเกศเพชรก่อนทีแรก ให้กินนำแม่ บ่ให้กินพอแผงได้ แม่ยอมกินนะ <laughs> <laughs> บ่ให้กินพอแผงเด้ มันว่าอีแม่ให้ข้อยกินแผงหนึ่ง บาดเที่ยรุ่นจั่งให้มันกิน ให้มันกินสองแผงเที่ยรุ่น ถืก ข้อยถืกอยู่พ่อ ว่าซั่น เว้ากับพ่อ บาดข้อยก็สั่งทิพย์เกสรลงสี่กล่อง ก็ศรนารายณ์เนาะ ขวดหนึ่ง ข้อยกินลองเบิ่งนั่น ข้อยกินยาม่วนนี่ ข้อยขาดเมนส์มาเป็นปีเด้ ข้อยมากินสมุนไพรม่วนนี่ ข้อยเลยเป็นประจำเดือนมา สามอย่างลง แต่ว่าข้อยกินเกศเพชรกับอันศรนารายณ์ เราเป็นประจำเดือนว่า โอ้ย ดีใจแฮง เป็นเมนส์มันดีใจเด้ บาดเฮาก็เบาตนเบาโตนะ ข้อยเป็นเมนส์แต่ข้ากินเกศเพชร เป็นเมนส์มาสามเทื่อ หมู่เขาเจ้าว่าเป็นจั่งใด 52 แล้วมันก็ขาดแล้วตั๊ว หมู่ว่า จักเด้ว่า มันเป็นมา มันก็เป็นแบบบ่คือแต่กี้นะ มันเป็นแบบมันโล่งไปนะ มันเป็นแฮงกว่าแต่ก่อนน่ะนะ แต่ก่อนเฮาเป็นบ่แฮงหั้นนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สมุนไพรเกศเพชรที่มาซอยชีวิตยาย ดีหลายอยู่เกศเพชรนี่ ขอบคุณหลายๆ กับทิพย์เกสร ศรนารายณ์ สามอย่าง ลองเบิ่งเด้อ ทดสอบเบิ่งเด้อ สมุนไพรเกศเพชรนี่ ศรนารายณ์กับทิพย์เกสร ยายนี่กินแล้วรู้สึกเต็มๆ เลย ถืก มันเป็นคือจั่งซี้นะ ขัดแอว ขาดประจำเดือนเป็นปี กินตัวนี้เข้าไปรู้สึกเลย อยากฮู้ว่ามันดี ทดสอบเบิ่งโลดเด้อ ยายนี่ถืกแล้ว เป็นริดสีดวง สิเว้าให้ฟังยังบ่จบ เป็นริดสีดวง คัน กินอีหยังนี่คัน เว้าสิว่าเว้า บ่อายดอกเนาะ ห้วย ขอมันสองข้อมือนี่แหล้ว หางเต่าพี่น้อง ความยาวมันนั่น มันโผล่ มากินตัวนี้เข้าไปนี่มันสิหด ว่าง่ายๆ คือเฮาหมุนจักรยาน มันหมุน หมุน หมุนเข้า หมุนเข้านะ มันมึน มึนแน่อันก้นเฮานี่ หมุน หมุน หมุนเข้านะ ห้วย ลูกข้อยได้ 2 ปี ลูกชายหล่าข้อยนั่น ข้อยมีสองคนเนาะลูก เดี๋ยวนี้ลาวก็ได้ 25 แล้ว บวช เฮากินซี้นกินไขนี่ ตะกี้เนาะมันคันเนาะ เดี๋ยวนี้มันหด บ่คัน มันก็นุ่มนั่นแหล้ว เฮาก็เอามือไปต้วยเล่น เวลาเฮานั่งขี้นั่งเยี่ยว มันเป็นตาเล่นแท้เด้ มันคันนำหั้นนะ เกาแฮงเกาแฮงมีแฮง ดึงออกมาเล่นแล้ว มันคัน <laughs> มันคัน เฮากินตัวนี้มันมึนยาวๆ เด้ มึยยาวๆ คือเฮาหมุนล้อจักรยานเข้า บ่ มันก็ปวดอยู่ มันขี้ยาก ขี้ยาก เฮาปวดขี้ วันเฮาสิขี้ออกเบิดไส้เบิดพุง มันบ่แม่น ออกนิดเดียว ปวดดากนั่นนะ เล่นตัวมันคันแฮง แฮงไปคัน แฮงไปดึง แฮงแต่มีแฮง เอาถ่ายออกมาว่ามันเอ็นงัวเอ็นควาย กินลงไป 7 เม็ดนี่ จื่อ 7 เม็ดนี่จื่อแฮง ถ่ายออกมาเนี่ยมันสิเป็นเอ็น คือเอ็นงัวเอ็นควายนี่นะ เฮาถ่ายออกมานั่น เป็นเอ็นเอ็นออกมาเลย ถ่ายยามใดก็เป็นเอ็นออกมา เป็นเอ็น เป็นเอ็น เป็นใย เป็นใยออกมา จักเท่าใดมื้อเด้ถ่ายจนมันเบิดนะว่ามันเบิดพู้นล่ะ เขาแม่นเฮาฆ่าพยาธินี่ก็ว่ามันเบิดหั่งอะนะ มันออกมานั่นโล่ง ข้อยเฮ็ดเวียกข้อยบ่เมื่อยข้อยห้าวห้าวข้อยกินสมุนไพรม่วนนี่ ข้อยห้าวข้อยเฮ็ดเวียกข้อยห้าวอีหลีตะกี้ถามพ่อใหญ่นี่เป็นหยังนี่กองเกาะกองเกาะอยู่ มันตึงมันเจ็บ นำแอวนำขาเฮานี่นะนำร่างกายเฮานี่ มากินตัวนี้โอ้ยจิตใจนี่ก็เบิกบานเด้ห้าวเฮาห้าวอะนะว่าง่ายๆซะเดี๋ยวขอนับนุบหาบุญหาคุณข่อยสร้าง บุญสร้างกุศลไว้บ่ข่อยว่ามันมาค้ำใส่กัน ข่อยว่า จั่งซี้แล้วข่อยนุบหาถืกนะถืกกับพยาธินะ